ความเคลื่อนไหวของทีม The Rabbit Women บางกอกกลาส วี ซี ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ทัพนักตบสาวที บี จี วี ซี ได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกันอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้ถือเป็นวันแรกที่นักกีฬากลับมาซ้อมแบบครบทีม หลังจากนักกีฬาตัวหลักเสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบสาม ซึ่งโค้ชโจ้กิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพเฮดโค้ชของทีม ได้วางโปรแกรมฝึกซ้อมเข้มทันที โดยเน้นไปที่ระบบทีมเวิร์กเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสู้ศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ในเลกที่สองซึ่งจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมคลีนกรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนาม บี จี Hall โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport เจ็ด และ True for You
ก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่นักกีฬา บี จี วี ซี ได้กลับมาซ้อมครบทุกคนอาจจะขาดแค่คนหนึ่งหรือติดภารกิจอยู่มาไม่ทันจากภารกิจที่กีฬา มหาลัยนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะก็วันนี้ก็ต้องค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยไปฮะสำหรับผู้ที่อยู่ก่อนหน้านี้แล้วซ้อมหน้านี้ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับผู้ที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยเราก็ต้องพยายามเช็คเรื่องความฟิตนะเช็คเรื่องสภาพ ร่างกายความการบาดเจ็บอะไรเงี้ยเราก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องให้เขา recovery เบาๆไปก่อนนะในเรื่องระบบทีมนะ ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาแต่แต่คิดว่าเราต้อง ต้องเซตกันสักสักสักวันหนึ่งฮะวันหนึ่งคิดว่าวันวันนี้ถึงวันศุกร์เนี่ยเราก็จะช่วงช่วงนี้ก็ต้องพยายามพยายามเซตระบบทีมให้มากขึ้นฮะ ก็กังวลแน่นอนเพราะว่าเรา เราเว้นเว้นจากการรวมตัวกันตั้งแต่ ปิดเลขปิดเลขมาปิดเลข ปิดเลขมาเพิ่งมาเปิดอันนี้แล้วก็ทุกคนก็ มีภารกิจ ที่ได้ไปแข่งกีฬามหาลัยงั้นก็ในส่วนของมหาลัยก็ ก็คิดว่าเขาก็คงเล่นต่อเนื่องอยู่ในส่วนของทางนี้เขาก็ซ้อมต่อเนื่องอยู่งั้นสิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องการรวมตัวกัน รวมรวมทีมกันก็คิดว่า ทีมเราก็คงไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเราก็ มีความสัมพันธ์กันในทีมมากขึ้นเล่นกันมาเกือบประมาณเกือบจะสองปีแล้วคิดว่าความสัมพันธ์ก็จะน่าจะดีขึ้นนะไม่น่ามีปัญหา
ค่ะ ก็ถามว่า ก็ ก็ยังเหมือน เหมือนมันเริ่มใหม่อะ หมายถึงว่าไม่ได้เริ่มปรับตัว แต่ว่าเหมือนกับทุก ทุกเกมก็คือเหมือนใหม่หมด ปูก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่พอออกไป อ่าทำผลงานหรือว่าไปช่วยต้นสังกัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอกลับมาหา บี จี ก็จะรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเรามีระบบกันอยู่แล้วนะคะของตัว บี จี เราของทีมเราเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นหรือว่าระบบในในรูปแบบทีมอะไรเงี้ยก็คือเป็นระบบอยู่แล้วแล้วก็ตัวผู้เองเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าพักไปเลยก็คือแค่ พักฟื้นแค่วันหนึ่งก็อย่างเมื่อวานก็พักฟื้นไปสำหรับคิดว่ามันจะยากไหมว่ามันไม่ยากเพราะว่าคือแต่ละคนนะซ้อมแข่งกันมาต่อเนื่องอยู่แล้วก็คงจะไม่ต้องมีอะไรที่ต้องปรับกันมาก ก็ก็มีนะคะก็มีตลอดอยู่แล้วก็อย่างเป็นถ้าอย่างผู้อย่างเงี้ยเป็นตัวเซตก็จะใช้นิ้วเยอะใช่ไหมคะก็จะเจ็บที่ข้อนิ้วนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นด้านนิ้วแล้วก็ส่วนข้อเท้านี่คืออยู่แล้วข้อเท้านี่ก็ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเขาเป็นของเขาอยู่แล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ชินไปเลยค่ะก็สำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ก็เป็นเลขสองนะคะก็ฝากติดตาม บี จี วี ซี เราด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของทีมอื่นๆด้วยแล้วก็เชียร์พวกเรานะคะพวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ